ครับผมสวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก แล้วก็ผู้ปกครองทุกคนนะครับผมผมนะครับพิสิทธิ์นะครับหรือครูแบ็กนะครับวันนี้ก็จะมาสอนภาษาอังกฤษนะครับผ่านทางช่องทางออนไลน์กันโอเค อย่างที่เราทราบกันเนาะป .หก เราเนี่ยแล้วก็บ้านท่าเกวียนเรามันปิดเพราะเรื่องจากโควิดเนาะเพราะหลังจากเนี้ยครูแบ็กก็จะนำนะครับผมสอนนักเรียนผ่านทางคลิปภาษาอังกฤษอาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะครับผมโดยในแต่ละคลิปขอความร่วมมือผู้ปกครองดูพร้อมกันกับลูกของท่านใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลยละกันอาจจะ สิบถึงสิบห้า สิบถึงยี่สิบ นาทีนี่แหละนะครับผมโดยผู้ปกครองจะมีหน้าที่เป็นครูอีกคนหนึ่งทำหน้าที่ ตามผมนะครับผมจะบอกให้ท่านว่าท่านต้องทำอะไรกับลูกหลานของท่านท่านฟังผมแล้วก็ท่านก็จัดการสอนลูกของท่านนะครับผมเหมือนที่ผมกำลังสอนในคลิปนี้นะครับผม โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับป หก นะครับผมในคราวที่แล้วใช่ไหมเราเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบุคคลสำคัญต่างๆนะครับแล้วก็บอกคนว่าเขาเป็นคนยังไงมี beautiful มี tall famous อะไรพวกนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำคุณศัพท์คุณศัพท์คือคำที่บอกลักษณะต่างๆของคนใช่ไหมว่าเขาเป็นไงสูงต่ำดำขาวรวยจนขี้เหร่เราให้นักเรียนจดหาคำคุณศัพท์พวกนี้มาแล้วทั้งหมด สิบ ยี่สิบ กว่าคำไม่รู้นะจำไม่ได้ละไปขึ้นมานะครับผมในบทนี้ เราขึ้นมาบทที่สองเราจะเอาไอ้คำคุณศัพท์ที่เรียนเนี่ย มาใช้เพิ่มในบทที่สองนี้ ในบทที่สองถ้านักเรียนเปิดมาดูเนี่ยมันจะมีให้อ่านเยอะแยะมากเลยแต่ยังเรียนไม่ต้องตกใจครูสรุปมาง่ายๆในเรื่องที่เราจะต้องเรียนนะครับผมในเรื่องที่เราจะต้องเรียนนี้นักเรียนมาดูในหน้าที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองตรงนี้อ่า โอเคก่อนอื่น ผู้ปกครองครับผมลืมบอกไป ทุกคนต้องมีหนังสือเรียนตรงนี้แล้วก็สมุด ใครที่ยังไม่มีหนังสือหรือสมุดกดหยุดตรงหน้าจอตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้ววิ่งไปเอาสมุดหรือหนังสือขึ้นมาผมให้เวลาท่านนะครับผมใครยังไม่มีกดหยุดตรงนี้สาม สอง หนึ่งหยุด โอเคสมมุติว่าทุกท่านได้มาครบกันแล้วเรากำลังจะขึ้นไปเรียนบทต่อไปนะครับในตรงนี้ในหน้ายี่สิบสองเนี้ยถ้าผู้ปกครองดูจะมีคำศัพท์ต่างๆเยอะแยะ ตรงที่มันเป็นชื่อของดอกไม้อะไรพวกเนี้ยอ่าข้างบนเนี่ยเป็นชื่อของดอกต่างๆมันอ่านว่ายังไง เราจะทำวิธีการให้นักเรียนของท่านทำการจด จด หาอย่างไรเราเปิดมาดูข้างหลัง เปิดของดูข้างหลังเมื่อนี่เป็นบทที่สองแสดงว่า นี่คือบทที่สองเราก็มาหาดูตรงนี้นะครับบทที่สองแล้วก็หาคำแปลของดอกชนิดต่างๆเช่น ตรงนี้ orchid O R C H I D มันดูตรงไหนท่านก็ให้ลูกของท่านมาดูข้างหลังและหาตัว O O O อ๋อ orchid orchid คือคำที่อะไรคำที่เจ็ดสิบแปดอ่านว่าอะไรอ่านว่า orchid แปลว่าอะไรแปลว่ากล้วยไม้ตรงนี้นะครับผมในงานนี้ให้ท่านนะครับผมให้ลูกของท่านแบ่งสมุดออกเป็นสามช่องเหมือนกับด้านหลังนี้เลยนะขออีกทีหนึ่งอ่ะแบ่งเป็นสามช่องช่องแรกเขียนภาษาอังกฤษช่องที่สองเขียนคำอ่านและช่องที่สามเขียนคำแปลนะครับผมในตรงนี้ทั้งหมดเขียนมาฝึกให้ลูกของท่านหาคำศัพท์จากตรงนี้ขึ้นมามีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้เยอะอยู่ตรงนี้ไปหามาแต่คำที่เราจะมาใช้จริงๆพอหาคำได้ทั้งหมดนะครับผมอ่ะผมให้เวลาท่านกับลูกของท่านนะครับผมไปหาคำตรงนี้มาใครจะทำไปพร้อมกันตอนนี้กดหยุดก่อนนะครับแล้วให้เวลาลูกของท่านสักสิบนาทีหาคำพวกนี้จากด้านหลังและเขียนให้ถูกต้องส่วนท่านที่จะทำต่อไปเลยนะครับอ่าโอเคเมื่อลูกหลานของท่านทำตรงนี้ได้หมดแล้วสิ่งที่เราจะมาใช้ในวันนี้สำคัญมากๆคือคำหกคำนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคำนี้เขาเรียกว่าคำคุณศัพท์ภาษาอังกฤษเรียก adjective นะครับเราจะใช้หกคำนี้ในการเรียนวันนี้คือคำว่า big beautiful small useful expensive cheap หกคำนี้สำคัญมากงานที่ทำต่อไปทำยังไงผู้ปกครองเตรียมกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมาหนึ่งแผ่นฉีกให้เป็นแผ่นเล็กๆนะครับตัดมาแล้วเขียนคำทั้งหกคำนี้ลงในแผ่นกระดาษพวกนี้จากนั้นท่านสับสับสับแล้วสุ่มหยิบขึ้นมาสมมติได้คำนี้ท่านให้ลูกของท่านลองอ่านสิมันอ่านว่าอะไรแล้วแปลว่าอะไรอ่ะตรงนี้ผมอ่านให้ท่านฟังก่อนหนึ่งครั้งนะครับฟังแล้วตอนนี้ให้ลูกของท่านพูดตามนะครับผม big big beautiful beautiful small small useful useful expensive expensive cheap Sheep อ่ะ ในตอนนี้ถ้าลูกของท่านยังอ่านไม่ได้ ท่านกดหยุดคลิปย้อนกลับไปนะครับผมฝึกให้ลูกท่านฟังผมพูดแล้วก็พูดตามอ่ะเมื่อฟังได้พูดได้ ขั้นต่อไปเอาคำทั้งหกคำนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเฉพาะคำในกรอบนะครับผม มาเขียน ในแผ่นกระดาษ ท่านมีหน้าที่ ฝึกลูกของท่านโดยการสุ่มคำมาให้ลูกท่านฝึกอ่าน ว่ามันอ่านว่าอะไร ทำได้แล้ว ฝึกพูดฝึกอ่านหลังจากเขียนเท่านี้ ฝึกเขียนต่อ ขั้นต่อไปเราจะให้ลูกของท่านเขียนตามคำบอกหกคำนี้ ท่านให้เขาฝึกเขียนก่อน คำละสิบครั้งลงในสมุด ให้เวลาห้านาทีอ่าเริ่มตรงนี้เลยคำละสิบครั้งในสมุดนะครับตอนนี้ท่านกดหยุดคลิปก่อน เขียนไปสิบคำในตอนนี้ถ้าท่านทำเสร็จแล้วหรือท่านอยากจะไปต่อเลยนะครับผมฟังรวดเดียว พอครบสิบคำเสร็จท่านปิดสมุดหนังสือแล้วลองทดสอบลูกท่านให้เขียนตามคำบอกหกคำนี้ นะครับหกคำนี้ ท่านอ่านให้ลูกท่านฟังท่านจำไม่ได้ว่ามันพูดยังไงท่านจดลงไว้ในสมุดจดไว้ว่ามันแปลว่ายังไงแล้วท่านอ่านให้ลูกฟังหกคำและดูซิลูกท่านเขียนถูกไหมนะครับผมตรงนี้หกคำเราก็จะได้ขึ้นมาดูว่าลูกท่านเข้าใจหรือเปล่าโอเคเนาะงานที่หนึ่ง คำพวกนี้ไปฝึกหาคำศัพท์ในข้างหลังต่อมาหกคำดึงขึ้นมาตรงให้อยู่ในกรอบฝึกฟังฟังเสร็จพูดฟังพูดพูดเสร็จหยิบบัตรคำมาทำยังไงฝึกอ่าน พออ่านเสร็จได้เอามาเขียน โอเคฟังพูดอ่านเขียนเสร็จคำทั้งหมดหกคำเนี่ยเราจะมาใช้ทำอะไรป หก เราจะยากกันหน่อยนะครับผมในป หก เนี้ยเราจะมีการเขียนแต่งประโยคขึ้นมา ก็คือคำกันหกคำเนี้ยที่กำเปรียบเทียบเนี่ยเราจะมาแต่งประโยคในการเปรียบเทียบ ในหนังสือมันยากเกินไปเราจะปรับง่ายๆเราจะเปรียบเทียบแค่ว่าฉันและเธอก่อนฉันก็คือคำว่า I เธอล่ะ you ฉันและเธอเปรียบเทียบกันยังไงก็คือเราจะเอาคำพวกนี้ที่เรากันไปทั้งหกคำเนี่ยผมใช้คำเอาคำว่า beautiful แล้วกันอ่า beautiful ที่แปลว่าสวยอ่า กับอีกคำหนึ่ง big big แปลว่าใหญ่อ่า beautiful กับ big นะครับผมโอเคผมเอา big ก่อน big และก็ beautiful big ใหญ่ beautiful สวย คำในการเปรียบเทียบวันนี้เราจะเรียนแต่งกันมาอย่างง่าย I am ฉัน ฉันเป็นคน จุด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  you เธอ ฉันเป็นคนอย่างไรกับเธอ พูดถึงการเปรียบเทียบภาษาอังกฤษจะมีการเปรียบเทียบอยู่สามแบบด้วยกัน หนึ่ง เท่ากัน ฉันเป็นยังไงเท่ากันกับเธอ สอง กว่า ฉันอะไรกว่าเธอ ฉันสูงกว่า สวยกว่า เตี้ยกว่า รวยกว่า ดำกว่า จนกว่า หรืออะไรก็ทำตามมา และคำสุดท้ายคือคำว่าที่สุด ฉันเป็นอะไรที่สุด ฉันสวยที่สุด ฉันหล่อที่สุด ฉันรวยที่สุด ฉันสูงที่สุด ตรงนี้เป็นต้น ในคาบนี้ในอาทิตย์นี้เราจะฝึกลูกของท่านให้แต่งประโยคคำว่าที่สุดเลยในการเปรียบเทียบเนี่ยทั้งที่สุดกว่าและเท่ากันง่ายๆนะครับผม โดยทุกประโยคจะเริ่มต้นด้วยคำว่า I am จุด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  you I am จุดจุด you มาดูการวาดเท่ากันก่อน ในช่องตรงกลางถ้าสังเกตดูนั่นก็คือท่านจะต้องเอาคำพวกนี้ที่ผมสอนข้างล่าง ให้ลูกท่านมาเติมใส่ในช่องตรงนี้อ่าเท่ากันภาษาอังกฤษเรียกว่า as as เขียนตัว as เว้นไว้แล้วก็ as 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 ช่องที่เว้นไว้ตรงนี้คืออะไร คือเอาคำที่ท่านใช้ตอนต้นคลิปที่ผมให้ท่านดูอะหกคำเอามาใส่ตรงกลาง เช่นเราใช้ผมใช้คำว่า big big ที่แปลว่าใหญ่ ฉันตัวใหญ่เท่ากันกับเธอ ฉันก็คือคำว่า I am เห็นไหม ในตรงนี้ผมจะใส่เป็นสีดำ คือคำที่เราไม่เปลี่ยน ตรงที่ขีดเส้นใต้เราก็เอาตรงเนี้ยประโยคที่คำว่าเท่ากันหรืออะไรต่างๆเนี่ยมาเติมเข้าไป ฉันตัวใหญ่เท่ากันกับเธอ คำว่าตัวใหญ่คือคำว่า big I am as big as you ฉันตัวใหญ่เท่ากันกับเธอ เติมคำว่า as เอาคำที่อยากจะเติมเข้ามาใส่ ปิดท้ายด้วยคำว่า as ลงท้ายด้วยคำว่า you ตามตรงนี้เลยครับ I am as big as you ต่อไปสมมุติเอาคำว่า fat fat คืออะไร fat คืออ้วน ฉันอ้วนเท่ากันกับเธอล่ะ อ่ะลองตอบเองให้เวลาสาม สอง หนึ่งลองตอบ อ่ะตอนนี้หยุดคลิป โอเคต้องเรียนเดาเสร็จแล้วมาดูกัน ถ้าเฉลยฉันอ้วนเท่ากันกับเธอ I am as fat as you I am as fat as you โอเค ทดตอบคำนี้ beautiful beautiful แปลว่าสวย ฉันสวยเท่ากันกับเธอ จะพูดว่ายังไง อ่าหยุดคลิป อ่าลองเรียนลองตอบนะครับ อ่าคราวนี้เฉลย สวย beautiful ใช่ไหมคำว่าฉันสวยเท่ากันกับเธอ ก็เติมเป็น I am as beautiful as you อ่ะ ตอนนี้ผู้ปกครองนะครับผม ลองเอาไอ้คำทั้งหกคำเนี่ยที่เราเขียนต้นคาบ มาฝึกพูดกับตรงนี้กับลูกของท่านนะครับผมหกคำว่าฉันสวยกว่าฉันมีอะไรยังไงนะครับหกคำฝึกให้คล่อง พอตรงนี้เสร็จมา มาขั้นต่อไปคำว่ากว่า กว่า กว่าเนี้ยจะมีอยู่สองแบบ เออ than กับ more than เออ than กับ more than ใช้ต่างกันยังไง เออ than เราใช้กับคำที่มันออกเสียงแค่หนึ่งถึงสองพยางค์เช่น ทอนี่ก็พยางค์ทอหนึ่งพยางค์เห็นไหมทอมันลงท้ายด้วยตัวลอลิง ตามเออ ทอเลอ than fat F A T fat fat ที่แปลว่าอ้วน มีกี่พยางค์หนึ่งพยางค์ลงท้ายด้วยตัว T T เสียงอะไรทอ fat อะไร fat ทอเออเธอ fatter than อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เช่น I am เห็นไหม I am ทุกอันขึ้นต้นด้วย I am เปลี่ยนแค่ตรงกลาง สุดท้ายลงด้วย you ฉันอ้วนกว่าเธอ I am fatter than you ฉันสูงกว่าเธอ tall I am taller than you ต่อมาไอ้คำว่า more than more than มาใช้กับอะไร more than ใช้กับคำที่มีสามพยางค์ขึ้นไป fat หนึ่ง short หนึ่ง thin หนึ่ง big หนึ่งอะไรที่มีสาม beautiful เห็นไหมสามอย่าง beautiful สามพยางค์ beautiful เราจะไม่ใช้ beautifuler ไม่ไม่ไม่เราจะใช้คำว่า more แล้วเติมคำว่า beautiful แล้วค่อยเติมคำว่า than ไปข้างหลังอ่าเหมือนกันขึ้นต้นด้วย I am เหมือนเดิมเห็นไหมครับ I am I am I am ลงท้ายด้วย you แต่คราวนี้ beautiful เห็นไหมคำว่า beautiful สามพยางค์ beautiful เราจะไม่ใช้เออเราจะใช้ I am more beautiful than ลงท้ายด้วย you ง่ายๆ ใช่ไหมครับผม อ่ะลอง ตอนนี้หกคำที่ว่าให้เวลาผู้ปกครอง สามถึงห้า นาที ลองฝึกพูดกับลูกของท่าน หยิบบัตรคำขึ้นมาให้ลูกของท่านจำบัตรคำแล้วฝึกพูด ตั้งแต่เออ than และ more than นะครับ พอเข้าใจแล้วเรามาดูขั้นที่สามขั้นที่สามเขาเรียกคำว่าขั้นสุด หรือที่สุด ในที่สุดเนี้ยมันจะแตกต่างอันอื่นนะครับ นิดหน่อยเห็นไหมมันขึ้นต้นด้วยคำว่า I am เหมือนกันเห็นไหม I am I am แต่ด้านหลังไม่มีคำว่า you แล้ว อ่ะไม่มีคำว่า you เพราะคำการเปรียบเทียบว่าที่สุด ที่สุดเนี่ยคือฉันไม่ได้เปรียบเทียบกับใคร ฉันเป็นที่สุดนั่นหมายความว่าฉันเป็นที่หนึ่งในด้านนั้น ไม่จำเป็นต้องมีใครมาเปรียบเทียบฉัน อ่ะ เหมือนกันเห็นไหมมีสองแบบ แบบอย่างที่หนึ่งคือกับคำที่มีหนึ่งถึงสองพยางค์ด้านล่างคำที่มีสามพยางค์คำที่หนึ่งนะครับ ใช้คำว่า the อ่าเติมคำว่า the es แล้วก็เติมคำเข้าไป แล้วก็เติม est อ่านเสียงเป็น s อย่างเช่นนี้ f a t fat fat แปลว่าอ้วน ฉันเป็นคนอ้วนที่สุดก็เป็น I am the fat ลงท้ายด้วยตัว t t ก็เสียงทอใช่ไหมทอกับ s test I am the fattest จบคำนี้อ่ะคำนี้อะไร big big แปลว่าอะไร ใหญ่ G G เป็นเสียงกอไก่อ่ะนักเรียนถ้าจำได้ G เป็นกอไก่ I am ฉันตัวใหญ่ที่สุด I am อะไรก็ I am the big กอ s gest I am the biggest ตามนี้ และข้อสุดท้ายอ่ะถ้ามันยาวสามพยางค์ขึ้นไป เติมอะไร เติมคำว่า the most แล้วตามด้วยคำข้างหลังสามพยางค์อย่างเช่น big big ได้ไหม big หนึ่งพยางค์ fat หนึ่งพยางค์สามพยางค์เช่นคำเดิม beautiful beautiful เห็นไหมครับ มีสามพยางค์เมื่อมีสามพยางค์เราจะไม่เติมตัวนี้ แต่เราจะใช้คำว่า the most แล้วตามด้วยคำที่เราอยากบอกว่าเขาเป็นยังไงที่สุดเข้าไป เช่น ฉันสวยที่สุด I am the most beautiful จบ ทบทวนกัน วันนี้นะครับ หลังจากทำหนังสือนะครับหนึ่งเรามาดูงานกัน หน้าแรกในหน้า ยี่สิบสอง ไปหาคำอ่านคำแปลจากคำทั้งหมดนี้ด้านไหนนะครับ จากด้านหลังหนังสือ หาจากด้านหลังหนังสือแบ่งเป็นสามช่องนะครับ ผมขีดลงไปเนาะเป็นคำภาษาอังกฤษคำอ่านคำแปล จากนั้นหยิบคำมาหกคำคำพวกนี้ไหมไม่ไม่หยิบคำจากในกรอบตรงนี้หกคำมาทำยังไง ผู้ปกครองมีหน้าที่ช่วยลูกท่านดูลูกท่านว่าท่านลูกท่านจำหกคำนี้ได้ไหม ถ้าจำไม่ได้ ท่านทำยังไงก็ได้ให้เขาจำได้ จากนั้นมาเรียงเรื่องการเปรียบเทียบสามขั้น ขั้นปกติทุกประโยคอาจขึ้นต้นด้วย I am I am ลงท้ายด้วยคำว่า you นะครับ เปลี่ยนเฉพาะตรงกลาง เห็นไหมสีดำที่ผมขีดไว้ ผมเอาคำที่เป็นสีแดงมาเติมไว้ตรงนี้นะครับผม เท่ากันใช้คำว่า as เติมด้วย as เท่ากัน ถ้าเป็นขั้นกว่า ใช้ er than หรือ more than มาเติมตรงกลางที่เราเว้นไว้เห็นไหมครับ ขึ้นต้นและลงท้ายประโยคเหมือนกัน และขั้นสุด the est the most อะไรสักอย่าง เอามาเติม แต่ตรงนี้คำสุดท้ายไม่มีอยู่นะ ถ้าท่านไม่เข้าใจกลับไปฟังคลิปใหม่ หรือให้ลูกของท่านเปิดดูเพิ่มในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ด้านล่างเห็นไหม ในหน้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับผม จะมีวิธีการใช้การเปรียบเทียบของคำในภาษาอังกฤษอยู่ สอง ขั้น ขั้นกว่าและขั้นสุด มันจะไม่ได้บอกท่านเรื่องการเปรียบเทียบขั้นเท่ากัน แต่ท่านไปดูนะครับผมหน้า ยี่สิบเจ็ด และหน้า ยี่สิบแปด นะครับผม พอทำได้แล้วเด็กท่านจำได้แล้ว งานสุดท้ายที่เราจะให้เขียนกัน ก็คือ
ก็เหมือนที่น้องซื้อวันนั้น
เอาคำพวกนั้นน่ะ
สี่หลักสี่ไม่มี
มาแต่งประโยค ลองฝึกเขียน หกคำนี้
จนน้องว่า
เอาง่ายๆก่อน ฉันเธอ I am จุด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 
แต่ก่อน
you
อ๋อ
big beautiful small useful expensive cheap
อืม
มีหกคำ
อืม
คำหนึ่งแต่งเป็นสามประโยค ประโยคแรกเท่ากัน ประโยคที่สองกว่า ประโยคที่สามที่สุด นั่นหมายความว่าหนึ่งข้อท่านทำสามบรรทัด
แต่นั้นไม่ตอนเราอยู่
มีหกข้อหมายถึงสิบแปดบรรทัดนะครับผม การบ้านของอาทิตย์นี้งานของอาทิตย์นี้มีอยู่ตรงเนี้ย เอาหกคำนี้มาแต่งประโยค ประโยคละสามบรรทัด บรรทัดแรกเปรียบเทียบเท่ากัน บรรทัดที่สองขั้นกว่า และบรรทัดที่สามขั้นสุด
ไม่หรอก
โอเคนะครับผม ถ้าท่านยังไม่เข้าใจลองกลับไปดูในคลิปใหม่ต้น หรือให้ลูกท่านเปิดดูในหน้าที่สามสิบ หรือถ้ายังไม่เข้าใจอีกสามารถสอบถามมาได้นะครับ ในไลน์นี้เลยสำหรับยังในวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองและนักเรียนมากที่ตั้งใจดูหรือเรียนจนจบนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับ แล้วก็ยังไงถ้าไม่เข้าใจทักได้ในไลน์วันนี้ก็สวัสดีครับ
เนี่ยส่งไปที่